สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน XML-Solar นะครับมีรีวิวนะครับตัวโปรโมชั่นดีๆนะครับโปรโมชั่นของเดือนเมษายนก็คือเดือนนี้นั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนถึงสิ้นเดือนนี้ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับเราเลือกมา สาม รุ่นเด็ดๆนะครับสามรุ่นฮิตแล้วก็สุดคุ้มนะครับลดราคาพิเศษนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวซ้ายมือนะครับเป็นตัวไฟถนนโซล่าเซลล์ตัวนี้นะครับรุ่น ห้าสิบ วัตต์ตัวนี้ราคาลดเหลือนะครับ หกร้อยหกสิบ บาท จากราคาปกติประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ชุดนะครับ ในชุดก็จะได้ตัวขายึดแล้วก็ตัวโคมติดตั้งหน้าบ้านส่องหน้าบ้านหลังบ้าน แนวริมรั้วแนวกำแพงส่องทางเดินได้เลยนะครับ มาที่ตัวกลางครับตัวที่ สอง ตัวนี้เป็นแสงเหลือง warm white นะครับ เอาใจสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านแนวมินิมอลนะครับ แล้วก็ชอบแสงแบบ modern หน่อย แสง cool white เป็นแสงสีเหลืองๆนะครับ เป็นออก warm white สามพัน เค นั่นเองนะครับ ตัวนี้ได้แผงเป็นแผง monocrystalline อย่างดีนะครับ มาพร้อมขายึดยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ตัวนี้ราคาปกติก็ประมาณพันปลายๆนะครับ เกือบเกือบ สองพัน บาท เราลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้ถือว่าสุดคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้เป็นตัวสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับ ซึ่ง สามารถติดตั้งได้หลายที่นะครับ เพราะว่าตัวแผงเนี่ยแยกกับตัวโคมได้ ส่องป้ายได้นะครับ ส่องสวนได้ ทางเข้าบ้านนะครับ ลานจอดรถนะครับ ห้องเก็บของ ติดตัวแผงรับแสงแดด ติดตัวโคมส่องอีกจุดหนึ่งได้เลยนะครับ สรุปว่าทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆสำหรับทุกบ้านที่กำลังมองหาไฟโซล่าเซลล์อยู่นั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ ราคาเนี่ยถูกมากๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ หกร้อยหกสิบ บาทนะครับ ไปจนถึงพันกว่าบาทก็สามารถติดตั้งใช้งานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดด้านในแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับ detail ลึกๆของแต่ละรุ่นนะครับ สามารถ กดเข้าไปดูใน YouTube เพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างสำหรับ สาม รุ่นนี้นะครับผม มาดูที่ตัวสปอตไลท์ใกล้ๆมือผมก่อนนะครับ ด้านในสำหรับตัวนี้ความคุ้มค่าของเขาก็คือลูกค้าจะได้ตัวแผงนะครับ ที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว รีโมทนะครับ ตัวโคมนะครับ แผงเขาจะอยู่ด้านหลังนะครับผม ตัวสปอตไลท์ตัวนี้ก็จะมีคู่มือให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งใช้งานง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเอากล่องออกมาก่อน สังเกตว่าตัว packaging เขานะครับ ห่อโฟมไว้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาสินค้าไปถึงมือลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้ว่าไม่แตกหักเสียหายแน่นอนนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆ กดเปิดปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม กดเปิดปุ๊บนะครับ ไฟก็จะเริ่มติดนะครับ ปริมาณแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่แค่เป็นปริมาณระดับหนึ่ง ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ก็สามารถสำรองไฟ ได้พอสมควร แต่ถ้าเกิดเราชาร์จเสียบกับตัวแผงโซล่าเซลล์แบบนี้นะครับ แผงค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นแผงขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มาพร้อมสาย สอง เมตร สายตัวนี้ซื้อสายขยายต่อเพิ่มได้ เรามีแยกจำหน่ายนะครับ แล้วก็เสียบสายได้เลยครับ พอเสียบสายเสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟเขาก็จะทำงานอัตโนมัติทันที แต่ก่อนอื่นก่อนเสียบสายเราดูหัวแจ็คนิดนึงนะครับ เสียบให้ตรงเขี้ยวจะมีอยู่ สอง เขี้ยวแล้วก็ หนึ่ง แง่งนะครับ เสียบปุ๊บแล้วก็ดันให้สุดนะครับ แค่นี้เอง แล้วก็หงายแผงติดตั้งรับแสงแดด ตอนกลางคืนให้หน้าที่ของตัวไฟเขาทำงานเองทุกวัน ไม่ต้องยุ่งกับเขาอีกแล้วนะครับ เขาก็จะติดเองเมื่อท้องฟ้ามืดประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งนะครับ เมื่อเราเปิดเสียบครั้งแรกเนี่ยไฟเขาจะดีเลย์ค้างแบบนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนที่จะดับไปเอง แล้วก็ติดเองอีกทีหนึ่งเมื่อแผงโซล่าเซลล์มืดหรือท้องฟ้ามืดนั่นเองนะครับ ตัวรีโมทลูกค้าสามารถกดลดระดับความสว่างตรงนี้ได้ ตั้งได้ทั้งหมด ห้า ระดับความสว่างนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นชุดสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ชุดต่อไปนะครับจะเป็นชุดตัวไฟถนนแสงเหลือง warm white ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวชุดแสงเหลือง warm white ตัวนี้เนี่ยเราจะมีขายึดให้ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาตัวไฟที่ส่องเป็นทางเดินนะครับ เพราะว่าเขามีขายื่นออกมายาวประมาณสัก ห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็สามารถติดตั้งใช้งานได้แล้วนะครับ เท่ากับว่าซื้อตัวนี้ไปเนี่ยตัวเดียวจบเลยครับ มีโฟมหนาๆแบบนี้ให้อีกแล้วครับ ไว้ใจได้นะครับ ตัวกล่องไปถึงเนี่ยไม่แตกหักเสียหายแน่นอนนะครับ มีขายึด มีตัวประกบให้ สามารถนำไปล็อกกับเสาได้นะครับ สังเกตว่าพอเราล็อกตรงปุ๊บเนี่ยขาจะยื่นแหงนขึ้นประมาณสัก สิบห้า องศาเพื่อให้แสงเนี่ยเงยไปด้านหน้า ได้แสงที่ไกลขึ้น ตัวนี้ติดตั้งสูงได้ประมาณถึง สี่ เมตรนะครับ รัศมีโดยรอบก็ประมาณสัก แปด เมตรนะครับ ออกไปด้านหน้า หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ วิธีการใช้งานตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ detail ลึกๆ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะกดเปิดปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ กดเปิดครั้งแรกครั้งเดียว สังเกตว่าแสงเขาเป็นแสงเหลือง warm white นะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังมองหาไฟถนนโซลาร์เซลล์ที่เป็นแสงเหลืองอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนใหญ่จะขายเป็นแต่แสงขาวนะครับ ด้านหลังเขานะครับ เวลาเราหงายแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวแผงโซลาร์เซลล์เคลือบกระจกนิรภัยอย่างดีนะครับ เป็นแผงชนิด monocrystalline นะครับ ตัดขอบแล้วก็เรียงตัวกันสวยงามมากๆนะครับ ปลายขายึดตรงนี้นะครับ จะขนาด สอง นิ้วเพื่อให้สวมกับตัวขายึดได้พอดีนะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็เหมือนกัน เวลาเรากดเปิดปุ่มสีเขียวครั้งแรก ไฟเขาจะสว่างแบบนี้ สักพักหนึ่งเขาก็จะตัดระบบการทำงานเป็นอัตโนมัติ ก็คือไฟติดเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดนะครับ โดยที่รีโมท ก็สามารถกดรูปพระอาทิตย์ลบนะครับ มีฐานรีโมทให้นะครับ เราใส่ฐานรีโมทเข้าไปก่อน แล้วก็กดยิงไปที่หน้าโคมได้เลย ลดระดับความสว่างได้ ห้า ระดับ ถ้าเราต้องการให้ไฟสว่างได้ถึงเช้า และกังวลว่าวันนี้มีฝนตกฟ้าครึ้ม เราก็สามารถลดระดับลงมาสัก หนึ่งถึงสอง ระดับได้ เพราะว่าเราไม่สามารถ control แสงแดดได้ แต่เรา control ที่ตัวโคมเขาได้ ลดลงมา หนึ่ง ระดับก็สว่างน้อยลงมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความสว่างยังถือว่าโอเค แต่ชั่วโมงการทำงานอยู่ได้ถึงเช้าแน่นอนครับ โอเค อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือตัวชุดน็อตชุดพุกของเขานะครับ มีให้ครบเซตเลย มีน็อตที่เป็นปลาย ตีเกลียวตลอดนะครับ ก็สามารถใช้กับตัวประกบได้นะครับ เวลาเราไปล็อกกับเสานะครับ ก็สามารถยืดหยุ่นการใช้งานของตัวเสาได้ เสาแนะนำเป็นเสากลมขนาดไม่เกิน สาม นิ้วนะครับ จะ สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวพุกสีทองทองตัวนี้สำหรับยึดตัวขาตัวนี้เข้ากับผนังกำแพงโดยตรงเลยนะครับ โดยที่ไม่ใช้ขา ตัวประกบนะครับ ก็สามารถใช้พุกสีทองตัวนี้ได้นะครับ เท่ากับว่าซื้อเซตนี้ไปเนี่ย เจาะยึดติดตั้งอย่างเดียวนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เรากดเปิดไว้สังเกตว่าตัวโคมดับไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟสีเหลืองๆโชว์ เป็นสัญญาณโชว์ว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเต็มเขาก็จะใกล้เปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้าใกล้หมดเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเอง พอตอนกลางคืนท้องฟ้ามืดหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์มืดสนิท อันนี้ผมหลอกเขาโดยการคว่ำเขาลงไปในโฟมนะครับ ไฟเขาก็จะเริ่มติดแบบนี้ทุกวันนะครับ หลักการทำงานเหมือนกันเหมือนกับสปอตไลท์เหมือนกับตัวไฟถนนตัวเล็กตัวนี้เลยนะครับ ก็คือติดเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืด โอเค ผ่านไปสำหรับตัวที่สองนะครับ มาดูโปรโมชั่นดีๆ ตัวที่สาม ตัวนี้สุดคุ้มมากๆจริงๆ เพราะว่าตัวนี้ราคาแค่ หกร้อยหกสิบ บาทนะครับ ลูกค้าซื้อตัวนี้ไปเนี่ยถูกกว่าซื้อโคมไฟแล้วก็ซื้อหลอดไฟอีกนะครับ แต่ที่สำคัญตัวนี้ไม่ต้องเดินสายไฟ ไฟติดอัตโนมัติเองทุกวัน แล้วก็ประหยัดค่าไฟนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีทั้ง สาม รุ่น ลูกค้ามีปัญหาส่งกลับมาเคลม เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอซ่อมนะครับผม โอเค มาดูด้านในกันจะได้รับอะไรบ้างนะครับ มีโฟมแบบนี้นะครับ อัดลม กันกระแทกให้นะครับ มีตัวประกบให้เหมือนกัน แต่ตัวขายึดเขาเนี่ยจะสั้นกว่าตัวรุ่นแสงเหลืองตัวนี้นะครับ แล้วก็ล็อกกับปลายเสาได้ขนาดไม่เกิน สาม นิ้วเหมือนกันนะครับ ลูกค้าเทตัวขายึดอันนี้ออกมาจะมีอุปกรณ์อยู่ด้านในนะครับผม แบบนี้เลย มีพุกให้นะครับ มีน็อตสำหรับยึดนะครับ ล็อกกับเสาให้นะครับ มีฐานรีโมทให้ครับ มีตัวนี้ให้ตัวนี้จะเป็นตัวน็อตสีเงินคู่หนึ่ง เอาไว้ทำอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ล็อก นะครับ ล็อกในลักษณะนี้เพื่อที่เราจะวางโคมตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วเราก็ใช้คู่นี้ในการล็อก นะครับ แต่ส่วนตัวนี้เนี่ยเขาล็อกมาให้อยู่แล้วนะครับผม โอเค รับทราบเรียบร้อย แล้วก็จะมีตัวหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ เอาไว้ขันนะครับ ขันตัวประกบนั่นเองนะครับ มีมาให้ครบเซตเลย ตัวรีโมทสำหรับรุ่นนี้เนี่ย จะทำงานอัตโนมัติเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืด หลังจากที่เราเริ่มกดเปิดปุ่มนะครับ สีแดงตัวนี้นะครับ ไฟก็จะเริ่มติดทันที สังเกตว่าไฟค่อนข้างสว่าง แต่ตัวนี้ไม่ต้องรอ delay นะครับ เดี๋ยวผมลองคว่ำลงกับกล่องให้ดู ค่อนข้างสว่าง ตัวนี้จะมี motion sensor ช่วยด้วย ปุ่มสีเขียวตรงนี้กดไม่ได้นะครับ เราเอาปุ่มสีสีเขียวตรงนี้ ซึ่งเขียนว่าโหมดเนี่ยออกมาอยู่ที่ตัวรีโมทแล้ว ซึ่งสามารถ control ได้ในระยะไกล คือดีมากขึ้น เราติดตั้งขึ้นที่สูงสำหรับตัวนี้เนี่ย สามถึงสามจุดห้า เมตร ก็สามารถกดรีโมทตัวนี้ control เขาได้ control อะไรได้บ้าง ลดระดับความสว่างได้นะครับ แล้วก็เลือกฟังก์ชันในการจับการเคลื่อนไหวได้ ตัวนี้จะเลือกได้ตั้งแต่ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง แล้วก็ สี่ ชั่วโมง เครื่องใหม่ก็จะเป็น สอง เอช สาม เอช แล้วก็ สี่ เอช นั่นเอง หลังจากนั้นไฟจะทำงานเป็น motion sensor ช่วง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ไฟจะสว่างค้าง ซึ่งไฟสว่างค้างในระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ เราก็สามารถลดระดับความสว่างที่รูปพระอาทิตย์ตัวนี้ได้นะครับ เราแนะนำให้ลูกค้ากดลดลงมาก่อนสัก หนึ่งถึงสอง ระดับ แล้วค่อยเลือกโหมดในการตั้งให้ไฟสว่างค้างกี่ชั่วโมง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้ากดลดพระอาทิตย์ลงมา หนึ่ง ระดับ ไฟจะอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กด สอง เอช ไฟก็จะสว่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ชั่วโมง หลังจากนั้นก็เป็น motion sensor สว่างจนถึงเช้า ถ้าเราติดตั้งรับแดดทั้งวันนะครับ โดยที่รีโมทเนี่ยวันต่อมาเราไม่ต้องเซตเขาละ เขาทำงานเองทุกวันนะครับ พอแผงโซลาร์เซลล์สว่าง ไฟก็จะดับ พอแผงโซลาร์เซลล์มืดสนิทไฟก็จะเริ่มติดอัตโนมัติเองทุกวันเหมือนกันทั้ง สาม ตัวนะครับ ก็ใครกำลังมองหานะครับ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ คุ้มมากๆนะครับ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ สาม รุ่นนี้ และที่สำคัญเดือนนี้เป็นหน้าร้อนด้วยนะครับ ติดตั้งใช้งานเนี่ยได้แดดเต็มๆแน่นอน แล้วก็อยู่ได้ถึงเช้ารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ไว้ใจได้กับ XML-Solar สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ